ครับผม หลังจากที่ทำการรดขี้หมูไปนะครับ รดน้ำขี้หมูไปก็ทำการไถกลบเลยนะฮะ อันนี้เป็นแปลงลุ่มต่ำเนาะนะครับ ผมทำการรดน้ำขี้หมูไปแล้วก็เอารถไถใหญ่มาทำการไถกลบเลยนะฮะ ก็กลบขี้หมูไปครับ ก็ ไปพร้อมกับกตอซังตอฟางนะครับ กลบเป็นอินทรีย์วัตถุไปก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนาะนะฮะ วันนี้ก็ รถไถของคุณลุงผลนะครับ รถไถใหญ่ 60 แรง มาให้บริการ ขาประจำอยู่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ได้เอาลงลึกเนาะ ไถกลบไว้เน้นกลบไว้ จะมาไถอีกรอบหนึ่งตอนที่ฝนมาอีกรอบนึงนะฮะ อันนี้คือกลบฟางไว้ให้ดินมีความชื้นไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็ให้จุลินทรีย์ที่เราพ่นลงไปที่เป็นขี้หมูเนี่ย นะครับอยู่กับดินอยู่กับฟางเรานะครับ ไม่ให้โดนแดดเผาทำลายฆ่าตายเนาะ เอาขี้ดิน ฝังกลบไว้ครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการที่จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในแปลงนาของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวไถไม่เข้าเลยนะฮะ รถคันใหญ่นะครับแรงม้าสูงครับ60แรงคูโบต้า จัดไปเลยเน้นๆ โครงสร้างดินก็จะเป็นดิน นะครับดินเหนียวปนทรายนะครับ เป็นดินเหนียวปนทราย แปลงนี้เป็นแปลงที่ได้ข้าวเยอะที่สุดนะครับ แปลงที่ได้ข้าว30กว่ากระสอบนะครับ พื้นที่1ไร่นิดๆนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดนน้ำก็จะออกเหนียวๆนะครับ ก็ไถกลบไว้ อันนี้คือลงขี้หมูเรียบร้อยแล้วครับแปลงนี้ ก็ไถกลบขี้หมูไปเลยนะครับครับผมก็เอากระบวนการนะครับในการจัดการแปลงนะครับหลังการเก็บเกี่ยวมาให้ทุกท่านได้ดูเนาะนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่มันเป็นข้าวนาปีเนาะปลูกข้าวนาปีนะครับใช้น้ำฝนนะครับเป็นหลักนะครับใช้น้ำฝนเป็นหลัก นะครับไม่มีระบบชลประทานนะครับ ไม่มีน้ำคลองที่จะมาปล่อย เพื่อย่อยตอซังหรือทำอะไรนะครับ ก็ทำนาปีละครั้งครับ ทำนาปีละครั้ง ก็ไถกลบ คุณลุงไถสับไปกลับมากลับมา ให้ นะครับ เป็นการไถเลาะขอบแปลงก่อนนะครับ ก็ผมก็เอากระบวนการนะครับในการดูแลแปลงข้าวตั้งแต่เนี่ยนะครับเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ แล้วก็จัดการแปลงนะครับโดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็ไถกลบ นะครับไถกลบนะครับขั้นต่อไปก็รอฝนนะครับทิ้งแปลงไว้นะครับตากแดดไว้รอฝนไม่ได้ปลูกอะไรต่อเนาะนะครับไม่ได้ปลูกข้าวปลูกอะไรต่อก็รอฝนอย่างเดียวนะครับฝนมาก็จะไถอีกหนึ่งรอบนะครับไถอีกหนึ่งรอบแล้วก็ปั่นนะครับปั่นอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะทำการปักดำนะครับปีหน้าผมจะทำการปักดำนะครับไม่ใช่ปีหน้าสิปีนี้เนาะนะครับปี67ผมก็จะทำการปักดำด้วยรถดำนานะครับ ปีนี้ก็จะใช้วิธีการปักดำด้วยรถดำนาก็ต้องรีด สำคัญคือต้องทำแปลงนาของเราให้เรียบเสมอกันที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับติดกระดุมเม็ดแรกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือต้องทำแปลงนาให้เรียบ นะครับที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อง่ายต่อการคุมน้ำนะครับคุมวัชพืชนะครับ มันก็จะทำให้เรา ทำนาได้ง่ายแล้วก็ข้าวเราก็เจริญเติบโตได้สมบูรณ์เนาะนะครับก็พยายามปรับนะครับปรับ คือถ้าจะให้เอาระบบเลเซอร์มาปรับแห้งผมก็ไม่มีเนาะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องอาศัยช่วงที่มีน้ำเป็นตมเป็นเลนหลังจากการปั่นแล้วก็ ค่อยมารีดนะครับรีดโดยใช้กระดานรูปเทือกนะครับแบบเหล็กนะครับรีดโดยใช้รถไถเดินตามลาก นะครับก็เหมือนที่ทุกท่านเคยเห็นเมื่อปีที่แล้วนะครับพ่อก็รีดให้นะครับ พ่อสำราญกับพ่อของผมนะครับในการที่จะรีดปรับนาให้เรียบนะครับแต่ก็ยังไม่เสมอครับก็ยังไม่เป๊ะนะครับก็ยังไม่เป๊ะก็ทำกันไปเรื่อยๆครับทำกันไปทุกๆปีนะครับให้มันใกล้เคียงกันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญครับเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆในการที่จะปลูกข้าวเลยนะครับคือการปรับพื้นนาให้เรียบเสมอกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับแต่ตอนนี้เรามาดูการนะครับไถกลบนะครับไถกลบตอซังข้าวนะครับไถกลบน้ำขี้หมูที่ทำการราดลงไปนะครับเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินครับผม